ขอนอบน้อม ในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมต่อพระสัทธรรม คำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอนอบน้อม แด่พระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติสมควร ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์ ขอถวายความเคารพ พระครูสมุนิรุตนิติสาโรประธานสงฆ์สถานที่แห่งนี้เจ้าอาวาสวัดป่าจริยธรรม ขอ ความเจริญในสมณธรรมจงบังเกิดแก่พระ มนัตจาริกะ ทุกรูป แล้วก็ขอความ เจริญสุข เจริญในธรรม พึงบังเกิด แก่อุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน ลดมือลงนั่งสบายๆ นั่งสบายๆค่อยๆฟัง ครับ กับผม อาตมาภาพ พระวิทยาธีรธมฺโม พระวิปัสสนาจารย์ ใน โครงการทุนเล่าเรียนหลวง ของ เจ้าคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ เจ้าคณะใหญ่หนกลาง ประธานศูนย์เผย แผ่พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย นะครับได้รับ รู้สึกว่าเป็น เกียรตินะเป็นเกียรติแล้วก็เป็นบุญเป็นกุศลที่ พระอาจารย์นิรุตท่านให้เกียรติ นิมนต์มาที่ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ รู้จักจริงๆรู้จักมานานแล้ว รู้จักมาตั้งแต่พระอาจารย์ มหาลำพันธ์ ท่านมา ก็ นำร่องไว้เนาะก่อร่างสร้างไว้ ก็แอบ ติดตามแอบชื่นชม นะเพราะว่า พระสายวัดป่าเนี่ยเป็น มีหลัก มีวัดปฏิบัติที่ ละเอียดละออนะละเอียดละออมาก ก็แอบติดตามท่านอยู่ แล้วก็เคยมีโอกาสได้ร่วมงานกับพระอาจารย์มหาลำพันธ์ หลายที่ด้วยกัน นี่ มาสถานที่แห่งนี้นี่ ก็ เป้าหมายจริงๆก็คือมาสอน วิปัสสนากรรมฐาน แก่ญาติโยม แต่ในครั้งนี้พระอาจารย์ท่านบอกว่ามีพระ ปริวาสอยู่อยากจะให้ มาให้กรรมฐานเบื้องต้น ก็เลยรีบเดินทางมา แล้ววันนี้ ท่านบอกว่า ปกติเนี่ยในงานบุญงานกุศลเราก็จะพูดกันเรื่องของบุญ ที่เกิดจากการถวายทาน บุญที่เกิดจากการรักษาศีล บุญที่เกิดจากการเจริญภาวนา แต่วันนี้ท่านบอกว่าอยากจะได้ วิธีการที่เราปฏิบัติธรรมกันแล้ว เวลาเราไปใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย หลักของการปฏิบัติไอ้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันในชีวิตการของเรือนทำยังไงจะให้มีประโยชน์สูงสุด นี่โยมมันเป็นสาระที่น่าฟังแต่ค่อนข้างจะพูดยากอยู่นะ เพราะว่าเราปฏิบัติธรรมกัน เป้าหมายของการปฏิบัติธรรมเนี่ยเราแสวงหาความสุข ที่จะเกิดขึ้นจากการปฏิบัติธรรม แต่เนื้อแท้ของการปฏิบัติจริงๆนี่ มันเป็นการมาฝึกเพื่อให้เกิดสติ เพื่อให้สติของเราเนี่ยมีกำลังเพื่อที่จะได้ ไปเอาไปใช้ในชีวิตจริงๆได้ เพราะสติเตสังนิวรณังถ้าหากว่าสติมันมีกำลังจริงๆมันไประงับนิวรณ์นิวรณธรรม ไประงับความโลภไประงับความโกรธ ไประงับความลังเลสงสัยไประงับ อวิชชาความไม่รู้ในแต่ละขณะแต่ละขณะ ที่พระองค์ตรัสไว้ มโนปุพพังคมาธัมมา มโนเศรษฐามโนมยาคนเรามีจิตเป็นใหญ่ มีใจเป็นหัวหน้า ทุกสิ่งล้วนแต่สำเร็จได้โดยใจ เพราะปกติชีวิตของเรานี่มันไหลลื่น มันไหลลื่น ไหลลื่นไปตามความสะดวกความสบายความสุข ไหลลื่นไปตามการแสวงหา ทีนี้ถ้าใครที่มีโอกาส มันก็เลยมีอาการแข่งแย่งกันจริงดีจริงเด่นกันใครมีความเฉลียวฉลาดกว่าก็เอารัดเอาเปรียบผู้ที่ด้อยโอกาส เนี่ยที่เราไม่รู้กันตามความเป็นจริง เนี่ย การใช้ชีวิตประจำวันแต่ละวันแต่ละวัน มันจึงประกอบไปด้วยเหตุ เหตุที่เราไม่เข้าใจนะแล้วเราก็ทำลงไปซึ่งเป็นเหตุทำให้เกิดวิบากบ้าง ทำให้เกิดกรรมปัจจุบันบ้างทำให้เกิดการเบียดเบียนกันบ้าง รังแกกันแข่งแย่งกัน ซึ่งมันก็จะเป็นเหตุที่ไป บั่นทอนซึ่งหมายความสุข ให้มันหายไป ทีนี้ การที่เรามาฝึกสติ ฝึกสัมปชัญญะมาปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ความที่เพื่อความที่เราจะได้รู้ตัว ทั่วพร้อมในขณะที่เราใช้ชีวิตแต่ละขณะแต่ละขณะแต่ละขณะ นะ ในการที่เราจะไปใช้ชีวิตประจำวันของเราแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันตั้งแต่ตื่นมาจนกระทั่งหลับไป ตั้งแต่ตื่นมาจนกระทั่งหลับไป เราสังเกตไหมวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ย ชีวิตเราเนี่ยมันรีบร้อน มารีบร้อนครับตื่นขึ้นมานี่ตื่นด้วยอะไรไม่ได้ตื่นด้วยสตินะแต่ตื่นด้วยเหตุ ด้วยความโลภ ด้วยความไม่รู้แข่งกับวัน แข่งกับเวลา ว่าจะต้องไปทำตรงนั้นจะต้องไปทำตรงนี้จะต้องไปทำตรงนู้น ไม่ได้อยู่กับตัวเองเท่าไหร่ ไปอยู่กับคนอื่นเสียเป็นส่วนใหญ่ไปอยู่กับหน้าที่ไปอยู่กับการงานไปอยู่กับลูกไปอยู่กับหลาน ไม่ได้อยู่กับตัวเอง เรียกว่าไม่ได้รู้ตามจริง มันก็เลยเป็นเหตุ ที่เรามาฝึกกัน นี้เรามาถามว่า ประโยชน์ ที่เราจะ เอาไปใช้ในชีวิต ประจำวันของเรา ให้มันเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเป็นไปด้วยความสงบความผาสุก จริงๆเนี่ยมันจะต้องทำยังไง เราจะต้องทำยังไง การที่เรามาฝึกให้มีสติมีสัมปชัญญะ รู้ตัวทั่วพร้อม การเจริญกรรมฐานการ ปฏิบัติธรรมถ้าว่ากันตามจริงเนี่ย มันก็ต้องประกอบไปด้วยอิริยาบถทั้งสี่ ยืนเดินนั่งนอน ก็คือรู้ตัวในขณะที่เราเดิน ในขณะที่เรายืน ในขณะที่เรานั่งอยู่รู้ตัวว่าขณะนั้นเราทำอะไรอยู่นั่นแหละ พอเรารู้ปั๊บเนี่ยพอเรารู้ตัวตัวที่รู้นั่นแหละมันเป็นตัวของปัญญา รู้ เป็นตัวของปัญญาเมื่อปัญญามันเกิดขึ้นเนี่ยความหลงความไม่รู้ตามจริงก็จะหายไป หายไป แต่ว่าไอ้การที่เราจะมาฝึกรู้ตัวให้ชำนิชำนาญนี่มันเป็นของที่ยากนะ มันเป็นของที่ยากเพราะจิตของเราปกติมันประกอบไปด้วยกิเลส ซึ่งสะสม หมักหมมมาข้ามภพข้ามชาติมานับภพนับชาติไม่ได้ พระองค์เปรียบนะการใช้ชีวิตของเรือนของเราเนี่ย เปรียบเสมือนกับ เรือที่แล่นไปในสายน้ำ สายน้ำที่ไหลลงต่ำนี่ สายน้ำที่ไหลลงต่ำแล้วเรือถ้าหากว่าปราศจาก คนเข้าไปนั่งอยู่ ในเรือลำนั้น ปราศจากหางเสือปราศจากพาย เรือลำนั้นก็จะไหลสเปะสปะ ไหลสเปะสปะตามน้ำไปกับชนฝั่งนู้นชนฝั่งนี้เกยตื้นหรืออาจจะถูกกระแสน้ำพัด ล่มคว่ำลง ลองคิดดูนะ เราลองคิดดูถึงถ้าหากว่าเรือมันไหลตามน้ำ อะไรจะเกิดขึ้น ให้เราไปนั่งอยู่ในเรือลำนั้น สติของเรานี่คล้ายๆกับคนที่นั่งอยู่ในเรือ ตัวเขาสตินะมันมีอยู่นะครับแต่ถ้าเรานั่งอยู่เฉยๆสมมุติว่าหลวงพ่อหลวงปู่หรือญาติโยมเนี่ยนั่งอยู่ในเรือ มีพายมีอยู่ แต่เราไม่ได้จับพายหรือว่าจับแต่ไม่ได้คัดให้เรือมันวิ่งไป ให้ตรงทิศตรงทางเนี่ย เรือลำนั้นจะเป็นยังไงครับ มันก็จะไหลสเปะสปะไปชนฝั่งนู้นชนฝั่งนี้เกยตื้นชนเกาะชนแก่งหรืออาจจะพลิกคว่ำพลิกหงายไปใช่ไหมครับก็เกิดเหตุเพศภัยไป ไม่สามารถที่จะปกป้องคุ้มครองเรือลำนั้นให้ อยู่รอดตลอดภัย ปลอดภัยไปได้การฝึกสติเปรียบเสมือนกับเรามาจับพาย แล้วก็คอยคัด เป็นหางเสือทำให้เรือลำนั้นวิ่ง ไปตามทางที่ปลอดภัย เพื่อไปให้ตรง แต่ท่านบอกจะให้ดียิ่งขึ้น ดียิ่งขึ้นมันต้องเปรียบก็เหมือนกับเราพายทวนน้ำทวนกระแสโลกไม่ให้มันไหลลื่นไป ไม่ให้มันไหลลื่นไปตามกระแสของความอยาก สติ เพราะว่าจิตคนเราเนี่ยมักจะไหลไปลงไปในทางที่ต่ำประกอบไปด้วยความโลภความโกรธความหลงถ้าเราไม่ฝืนความรู้สึกไม่ทวนกระแสโลก กิเลสก็จะกลุ่มเรา สั่งให้เราเนี่ยกระทำ ไปในสิ่งที่มันตามใจตัวเองไม่ถูกไม่ควร อย่างไหนก็ทำอย่างนั้น โลภจนเกินเหตุจนเกินขอบเกินเขตหรือบางครั้งอาจจะ เกิดความโกรธเกิดความโทสะ จนกระทั่งไม่สามารถยับยั้งชั่งใจของตัวเองได้ ในการที่มาฝึกเพื่อที่จะรู้เพื่อจะรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับเราเพื่อที่จะได้มีเบรกเพื่อที่จะได้ยับยั้งชั่งใจ ให้มันเบาบางลง ให้มันช้าลง ให้มัน มีสติเพื่อที่จะสั่งกายของตนเองเนี่ยให้กระทำไปในสิ่งที่ถูกที่ควร พระองค์จึงกล่าวว่าจิตเราเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้า เรื่องของการทำคุณงามความดี มันเป็นเรื่องที่ทำได้ยากนะดังนั้น การปฏิบัติการฝึกให้มีสติมีสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมก็เพื่อที่จะได้ ใช้กายนี้ ให้เกิดประโยชน์สูงที่สุด ที่เราเคยได้ยินกันว่าเรามาฝึกเพื่อที่จะได้รู้ตัว ทั่วพร้อมเพื่อที่จะได้บอก ใช้ตัวเองบอกตัวเองได้ ดูตัวเองออกบอกตัวเองได้ ใช้ตัวเองเป็น มนุษย์เราเกิดมาชาติหนึ่ง ครับเกิดมาชาติหนึ่งชีวิตของเราน้อยสั้น มีชีวิตอยู่ไม่เท่าไหร่ปัจจุบันนี้ท่านบอกว่ามีอยู่ประมาณ70กว่าปี นะ70กว่าปีแต่ว่าเราเกิดมาเนี่ยเราดูตัวเองไม่ออก ความไม่รู้ที่เราถูกสั่งสมมาแต่อดีตอันไหนยากเราก็ทำอันไหนยากเราก็ทำ อันไหนชอบเราก็เอา พร้อมทั้งกอบพร้อมทั้งโกยไว้เขาบอกเนี่ยเราอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้เราบอก พระองค์บอกว่าเราดูตัวเองไม่เป็นนะดูตัวเองไม่ออกบางคนจึงใช้ตัวเองผิด ใช้ให้ไปติดคุกใช้ให้ไปติดตารางใช้ให้ไปทำร้ายผู้อื่น เพราะเรารู้ไม่ทัน กิเลสของตนเอง ว่าใช้ตัวเองผิดแทนที่จะใช้มือเนี่ย ใช้มือของเราเนี่ยไปประกอบคุณงามความดีใช้มือของเราให้ไป ทำกุศลพระทานให้ไปไหว้พระให้ไปสวดมนต์กับใช้ให้ไปรังแกผู้อื่น เพราะเรารู้ไม่เท่ารู้ไม่ทันกิเลส เราจึงต้องมาฝึก เพื่อให้เห็นอาการของจิต ฝึกเพื่อให้เห็นกิเลสของตนเองครับการปฏิบัติธรรมนี้ไม่ใช่จะมาหาความสุขนะ ไม่ใช่หรอกครับ แต่มานั่งนิ่งๆ มาสำรวมกายให้ อยู่ให้นิ่งแล้วจะได้เข้าไปเห็นอาการของจิตของตนเองว่าณขณะนั้นนะเรารู้สึกยังไง คือเรามาทดสอบ ดูกายของตนเองดูจิตของตนเองว่าณขณะนั้นมันกำลังเกิดอะไรขึ้นมีอะไรเป็นตัวเข้าไปเสวยอารมณ์ เข้าไปดูว่าเวลาโลภโลภแล้วเรากำหนดตัวของความโลภได้ไหมเวลาที่เราอยากอย่างนี้กำหนดอยากหนออยากหนออยากหนอแล้วเห็นอาการของเขาสามารถหยุดบ้างได้ไหมเป็นขณะขณะขณะที่โกรธโกรธหนอโกรธหนอโกรธหนอแล้วมันระงับได้บ้างไหม มันระงับได้ไหมมันชะลอลงบ้างได้ไหม มันทำอะไรให้ช้าลงบ้างได้ไหมครับเพื่อที่จะให้เห็นกิเลสตัวโตๆซะก่อน ให้เห็นอาการกำเริบของจิตซะก่อน เมื่อรู้จักว่าอ๋ออันนี้มันเกิดขึ้นมาอย่างนี้เวลานี้เราโกรธโกรธเนาะโกรธเนาะมันระงับได้ มันหยุดได้เป็นขณะขณะขณะถ้าเรากำหนดแล้วหยุดได้ ถ้าเราสังเกตแล้วรู้ทันเขาได้ได้บ้างเป็นบางขณะเป็นบางขณะนั่นแหละครับ เรียกว่าได้ รู้ถึงวิธีการที่เข้าไปสังเกตอาการของจิตอาการของใจของตนเอง พอเรารู้ว่าอ๋อตอนนี้เรากำลังโลภนะและโลภตัวนี้กำลังกำเริบขึ้น กำลังเสบสารขึ้นกำลังมากขึ้นและพอเราเข้าไปกำหนดรู้เขามีการระงับแบบนี้ชะงักแบบนี้ช้าลงแบบนี้ เวลาที่โกรธพอรู้สึกว่ากำหนดโกรธเนาะโกรธเนาะโกรธเนาะมันยับยั้งได้ มันสามารถให้เราเนี่ยไม่เกิดอาการบรรลุรู้อำนาจ ของความโกรธได้ช้าลงนิดหนึ่ง ระงับได้ขณะหนึ่ง เรียกว่ามาฝึกให้เห็นอาการของกายมาเห็นอาการของใจเพื่อที่จะได้มีการยับยั้งชั่งใจ เพื่อที่จะได้มาเบรก ไม่ให้มันลุแก่อำนาจเร็วขึ้น เพื่อไม่ให้เกิด อาการประกอบ กรรมที่เป็นอกุศลได้ง่ายขึ้น ว่ากันง่ายๆก็คือมาฝึกให้มันช้าลงนั่นเองมาดูตัวเองให้ออก เพื่อที่จะบอกตัวเองว่าอ๋อตอนนี้เรากำลังโกรธนะ ตอนนี้เรากำลังโลภนะเรากำลังจะทำในสิ่งที่ไม่ดีไม่งามนะ มาบอกตัวเอง เพื่อที่จะได้มีการยับยั้งชั่งใจและถ้าหากว่าเราฝึกฝึกอบรมได้เป็นบางขณะเป็นบางขณะบางขณะเห็นอาการของกายเห็นอาการของจิต เห็นการระงับได้หลังจากนั้นนั่นแหละ เรากลับไปอยู่บ้านอย่าไปอยู่เรือนของเรา เราก็จะสามารถที่จะฝึก ที่จะอบรมสติของเราให้เพิ่มผลยิ่งๆขึ้นไป แต่ละขณะแต่ละขณะที่ เราไปใช้ชีวิตในการครองเรือนก็อาจจะมีหางเสือที่ดี มีการยับยั้งมีการใช้ตัวเองให้ถูกต้องเป็นไปตามทำนองคลองธรรม นะครับเป้าหมายของการฝึกสติฝึกสัมปชัญญะให้มีการรู้ตัว ทั่วพร้อมเพื่อชีวิตของเรา จะได้ดำเนินไปในตามทางที่ถูกต้องเป็นไปตามทำนองคลองธรรม นะการเกิดของเรา ในภพชาติ ภพชาติของการเกิดของเราเนี่ยเราเวียนว่ายตายเกิดกันมาแล้วนับไม่ได้ นับภพนับชาติไม่ได้แต่พวกเราไม่รู้ เราไม่รู้ เราเชื่อนะว่าชาติที่แล้วมี ชาติหน้ามีแต่บางคนก็บอกว่า เราเลือกเกิดไม่ได้ แต่ถ้าเราถามจริงๆถามจริงๆว่าเราเลือกเกิดได้ไหม เลือกได้ไหมพี่ว่าเลือกได้ไหม ไม่ได้ พี่ว่าเลือกไม่ได้เนี่ยโยมที่นั่งข้างหลังเราเนี่ยเขามาทำบุญทำไมรู้ไหม เขามาทำบุญทำไมเขาเอาข้าวมาถวายพระทำไมเขามาใส่บาตรพวกเรา เพราะอยากได้บุญ เพราะอยากได้บุญแล้วก็ทำบุญแล้วเขาไปไหนเขาทำบุญแล้วไปไหน ทำบุญแล้วได้ไปสวรรค์ใช่ไหม ทำบุญแล้วมีความสุข ทำบุญแล้วได้ไปเป็นเทวดาไปเป็นพรหมหลวงพี่บวชเพื่ออะไร อยากจะไปนิพพานป่ะ สร้างบุญสร้างกุศลหวังว่าจะไปเกิดในภพชาติที่ดี เนี่ยหรือบอกว่าไม่อยากไปอนิพพานนะบวชไปอย่างนั้น อย่างนั้นเปล่า ญาติโยมเขามาทำบุญเขามาใส่บาตรเขามารักษาศีลปฏิบัติธรรมนั่นน่ะคือการเลือกเกิดของเขา เขาเชื่อว่าทำบุญให้ทานแล้วจะมีความสุขมีความสงบ มีสวรรค์มี นิพพานเป็นที่ไปเขาก็เลยเลือกแดนที่จะเกิดของเขา อาการนี้คือเลือกเกิดได้ครับเลือกเกิดได้ เราเลือกเกิดในสิ่งที่ดีเนี่ยเลือกทำในสิ่งที่ดีเลือกได้ครับแต่ว่าจิตของเราเนี่ยมันไหลลื่นลงตามมันถูกกิเลสลุมเร้า ไปยื้อกับมันสู้กับมันไม่ไหว เราก็เลยแพ้เป็นขณะขณะขณะ ครับ แต่ถ้าเราไม่มาฝึกไม่มาอบรมเราก็แพ้จะเป็นส่วนใหญ่ชนะได้ยาก ชนะได้ยากเพราะจิตเรามันอ่อนแอ เราจึงต้องมาฝึกกันแบบนี้นะครับการปฏิบัติธรรมก็เพื่อมาทวนกระแส เพื่อมาสู้กับกิเลสให้จิตของเรามันเข้มแข็งขึ้นนะครับในเป้าหมายของการปฏิบัติธรรม แต่ญาติโยมจะให้เข้าใจ ลึกซึ้งให้เข้าใจมากกว่านี้ต้องลงมือปฏิบัติหลังจากพระ กลับไปแล้ววันที่1ถึงวันที่7ที่นี่ในสถานที่อย่างนี้ที่ศาลามายาเทวีนะอาจารย์อยู่สอนกรรมฐานที่นี่7วัน 7 วันเต็มปฏิบัติเข้มข้นนะ เข้มข้น เราลองนึกดูนะว่าเรามานั่งอยู่ในสถานที่ประชุมเนี่ยนั่งนิ่งๆ แค่กำหนดให้ไม่พูดไม่คุยให้นั่งให้นิ่งอยู่เนี่ยสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันอึดอัดขนาดไหน อึดอัดมากนะแต่เวลาที่ปฏิบัติธรรมจริงๆโยม งดพูดงดคุยปิดวาจา ตั้งแต่ตี 4จนกระทั่งถึง 3 ทุ่มทุกวัน นี่เราลองมาทน มาฝึกมาอบรมดูนะใครสนใจนะมานะวันที่1ถึงวันที่7เอาล่ะผมอาตมาพูดตรงนี้ก็ค่อยๆรู้สึกว่าจะน้อยไปนิดหนึ่งแต่ก็จะใช้เวลามาสมควรแล้ว เอาละครับมอบหน้าที่ให้พระอาจารย์รุตได้ดำเนินการ สืบต่อไปนะครับจากนี้มอบหน้าที่ให้ พระอาจารย์ครับนิมนต์
ครับอนุโมทนาสาธุ ครับลำดับต่อไป ญาติธรรม ก็จะได้ รับพรจากคณะสงฆ์ นิมนต์อาจารย์วิ